ทีมงานคอฟฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ ชุดสืบสวนภาค 9 ที่นำโดยพันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้บังคับการสืบสวนภาค 9 เป็นหัวหน้าชุดนำทีมลุยลุยเองเลย ไม่ใช่ลุยกันที่บ้านเรานะครับ แต่ว่ายกกำลังกันไปลุยถึงจังหวัดอุดรธานีไปตามจับนักค้ายาเสพติดระดับหัวแถวระดับหัวหน้าเครือข่ายที่อยู่ต้นน้ำส่งมาขายในพื้นที่ภาคใต้
เอาตรง ตามระเบียบครับ
เป็นการขยายผลมาจากคดีการจับกุมยาบ้ากว่า 300,000 เม็ดในสวนปาล์มพื้นที่จังหวัดตรังเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา ได้คนส่งยาหลายคนเลยครับ และก็มีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคล เส้นทางการเงิน ภาพกล้องวงจรปิด หน้าตู้ ATM แล้วก็การติดต่อผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ชัดเลยว่านายจรัญแซ่ฮั่งอายุ 31 ปี หรือว่าแม่นเป็นคนสั่งเป็นหัวหน้าเครือข่ายนี้ และเป็นคนตรังแต่ว่าไปสั่งการอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อทุกอย่างได้ที่หมดแล้วก็ลุยกันเลยทั้งสืบภาค 9 สืบจังหวัดตรัง และก็สืบในพื้นที่สภ.นายูงจังหวัดอุดรธานี ที่พาไปจับเฉียบขาดสไตล์สืบภาค 9 จริงๆครับ ไม่มีรอดไม่มีหลุดไปได้สักคน เชิญรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
28ถนนแคบเผื่อพื้นที่นะ
ไหลมาเลยไหลมาเลย
ไม่เป็นไรชุดตั้งเข้ารูไปเลย เข้ารูหน้าบ้านไปเลย
ชุดตังเข้าไปเลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเดี๋ยวผมจะขับตามตูดแล้วเปิดทางข้างหลัง รถเก๋งข้างหลังวิ่งเลยรอบข้าง ชาร์จแล้วนะชาร์จแล้วนะ
ครับผมครับผม
เรียกชื่อเลยแม่น
แม่น
แม่นจุ๋ม
จุ๋ม แม่น จุ๋มนั่งนอนอยู่
ไอ้
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นมาเดินออกมา อยู่นี่ อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ยกขึ้น อยู่กี่คนน้องอยู่กี่คนไม่โดนเลยอยู่กี่คนเร็ว มันนี่อยู่ไหน อยู่ไหนไอ้แม่นยายจุ่มอยู่ไหน เร็ว
อยู่ในห้องใช่ไหม
เจอเม่นใช่ไหม
เดี๋ยวไหม
เรียกอยู่ไหน
เรียกไอ้ในห้องออกมา
เจอเม่นอ่ะเจอยัง เจอเม่น
นอนอยู่นู่น
มาเรียกเข้าไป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  ไปหยุดแล้วถ่ายใหม่หยุดแล้วถ่ายใหม่
ยกมือ
เข้าไปเข้าไป
ยกมือ มานี่ก่อน
ออกมา
แม่ยกขึ้นแม่ยกขึ้นแม่อย่าดื้อแม่อย่าดื้อแม่อย่าดื้อ
เดี๋ยวเนี่ย
ลงน้ำลงน้ำ
อยู่ นี่ออกมาออกมาทั้งคู่เลยออกมา อย่าสาย
อยู่ตีนนะอยู่ตีนนะ
ไอ้น้องผู้หญิงออกมาเด็กวางไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งอุ้ม
อ๋อน้องผู้หญิงไหนนี่
น้องผู้หญิงนั่ง ชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ไปอ่ะ
น้องชื่ออะไร เชษเบียง ฝากแจ้งในไลน์หน่อยว่าได้ควบคุมตัวได้นะ ข้างหลังก็ได้ไม่ต้องไปนั่น
ยกมือนะยกมือมา
เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินมาเดินมาเดินออกมา
ออกมา
เดินมา
เจออะไรมั้ย
เดินมาเดินมา
มึงอย่ายิงเยอะเลย
เจอเลย
ดูในบ้านด้วยดูในบ้านก่อน
เจ๊กับก่อนนะ
โอ้ตัวดังนี้ติดตามก่อนนะคนนี้ อันนี้ดังเลยนี้
อยู่คนเดียวกันเปิดไฟหน้า
เปิดไฟเปิดไฟเอาไป
อยู่เดียวอ่ะปืนอยู่ไหนปืน
ได้สามคนเจอ
ปืนอยู่ไหน
มีอีกไหมเนี่ย
ปืนอยู่หอนอนปืนอยู่หอนอน
มีปืนด้วยนะมีปืนด้วยนะ
ปืนอยู่หอนอน
นี่เป็นการนำหมายค้นศาลจังหวัดอุดรธานีเข้าตรวจค้นที่บ้านเช่าหลังนี้ในพื้นที่หมู่1ตำบลนายูงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้ครบทั้ง3รายที่หมายหัวเอาไว้ว่าจะไปจับ3รายมีหมายจับรวมกัน15หมายจับแยกให้รู้ให้ดูกันตัวเป็นๆทีละคนทีละคน 1. จรัญหรือแม่นเซ่หั่งอายุ31ปีคนตำบลบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรัง7หมายจับนางสาวกรณัฐหรือจุ๋มยิ้มย่องอายุ31ปีคนตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง4หมายจับและก็นายเจษฎากรพิสุทธิ์ศักดิ์อายุ31ปีคนตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง4หมายจับหมายที่โดนก็ส่วนใหญ่เป็นคดียาเสพติดและก็คดีฟอกเงินเหมือนกันทั้ง3คน ไม่ได้จับแค่ 3 คนนี้อย่างเดียว แต่ผลจากการตรวจค้นบ้านเช่าหลังนี้ พบปืน 9 มม 1 กระบอกกระสุน 40 นัด ปืนไทยประดิษฐ์ใช้กับกระสุนลูกซองเบอร์ 12 และกระสุนลูกซองเบอร์ 12 2 นัด และก็ยังมีทองรูปพรรณพระเครื่องรถเก๋งอีก 1 คัน ยึดหมด แล้วก็คุมตัวไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.นายูงจังหวัดอุดรธานี ก่อนที่จะคุมตัวทั้ง 3 คนกลับมาดำเนินคดีที่จังหวัดตรัง จับมาก็หลายครั้ง นำลูกน้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาก็หลายหน เด็ดปีกมือปืนบัญชีดำมาก็หลายคน ได้ยินแต่ชื่อพันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ดังมาตั้งแต่เป็นผู้กำกับกอง 6 กองปราบ ตอนนี้มาเป็นรองผู้กำกับการสืบสวนภาค 9 ก็ยังลุยไม่หยุด เวลาออกในตัวพ่อมีคนถามมาทุกที ไหนอ่ะคนไหนอ่ะผู้กำกับพงษ์แม่ขอโทษทีคนนี้ไงครับ พันตำรวจเอกสมพงษ์สุวรรณวงศ์รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ขอให้บอกคดีไหนคดีนั้น ถ้าลองได้นำทีมลุยเองแล้วเปิดห้องขังรอไว้ได้เลย พลาดยาก ไอ้ที่ว่าทำร้อยจะเดินลอยหน้าลอยตายังไม่ถูกจับ ประธานโทษเถอะพี่ยังไม่เจอกับคนนี้ทีครับ
หนอนได้ไหมหนอนตำรวจสองสามคนพาเขาแยกกับคนสองคนเนี่ยนะ แล้วดูที่ตัวเขายัง ผู้หญิงมีปืนไหมเห็นมีปืนไหม ยืนดูดิ
ได้ตัวบาทเลยนะ เอารีบแม็ก ซึ่งนี่คือแม้แต่เพียงนั้นนี้ คือคุณมากกันเลย